โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมลูกินะนะครับผมอยู่ในเกม Roblox Map King Legacy นั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมก็จะมาสอนทำ ผลยางนะครับผมผลยางเกสีนั่นเองนะทุกคน ผลยางตื่นนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ผมก็มีผลยางเรียบร้อยนะครับผมจริงๆผมมีผลน้ำแข็งนะทุกคน คือแบบว่าผมมีน้ำแข็งแบบน้ำแข็งตื่นอะดูดิ โอ้โหแล้วแบบ นะอยากเล่นผลยางอะทุกคนอยากเปลี่ยนแนวอะ แล้วก็กินเข้าไปทุกคนเงียบเรียบร้อย <laughs> เป็นผลยางเรียบร้อย โอเคทุกคนเราก็เดี๋ยวนะ นี่เลย เราก็ซื้อเรือไปเลย เอาคันแบบแพงๆเลยละกันนี่ ไปทุกคนเราจะไปทำผลยางตื่นกันนะครับก็มาถึงที่เกาะมารินฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไปหลังจากนั้นเราก็ จะขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ มันจะมี NPC อยู่นะครับผม นู่นนี่ ไอตัวข้างในนี่ใช่เปล่านี่ไอตัวนี้ทุกคนโอเคไป เราก็มาคุยกับตัวนี้นะครับผมให้บอกว่าให้เรานะครับผมไปหาชายคนหนึ่งได้ไหมนะครับเขาถูกสาปให้กลายเป็นนกนะทุกคน ซึ่ง ผู้ชายคนนี้นะครับผมก็คือเขาจะอยู่ที่เกาะนู่นเห็นปะ แล้วเขาอยู่ที่เกาะลอยฟ้านะครับผมแล้วก็ไปหาเขากันเลยนะครับไป โอเคทุกคนก็หลังจากที่เรามาถึงที่เกาะลอยฟ้านะครับ ให้เรานะครับขึ้นมาข้างบนนี้ทุกคนปุ๊บแล้วให้เราไปหลังตรงนู้นนะครับตรงนู้น ชึบมา เดินมาที่ตรงหลังนี้นะครับเราก็เจอกับนก Angry Bird ใช่หรือเปล่าใช่ <laughs> ให้เรามาคุยนะครับเขาจะบอกว่าโอ้ยสาวคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ใช่หรือไม่อะไรอย่างนี้นะครับผมก็บอก เรากดนี่ไปเลย โอเคหลังจากที่เราได้ คุยกับนกไอ้นก Angry Bird สีแดงนี้ใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็จะบอกให้เรานะครับไปหาคนที่ชื่อ White Man นะครับผม คือ White Man นี่คือจะอยู่เกาะทะเลทรายนะครับซึ่งเกาะทะเลทรายนู่นไง นู่นน่ะเกาะทะเลทราย นั่นแหละแค่แหละ <laughs> โอเคไปทุกคนเกาะทะเลทรายกัน ถ้าเรามาถึงเกาะทะเลทรายนะผมสมมตินะผมจะไปตั้งหลักฐานให้ได้นะครับ คือฮึบมาตรงนี้ สมมติทุกคนคือเราขึ้นมาจากรูนี้ใช่ไหมทุกคนเราขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บนะครับ ถ้าเราเดินมาตรงนี้ นี่ จะอยู่ตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นเหมือนประตูลับทุกคนเห็นปะเนี่ยเห็นปะ แล้วเราลงมาตรงนี้ครับนี่แล้วเราก็จะเจอกับบุรุษที่ชื่อ White Man นะครับผมให้เราคุยไป ว่า Snake Form มีความเร็ว มากในการโจมตีนะผมเราต้องการมันหรือไม่นะครับโดยจ่าย1ล้านเหรียญล้านเบลีนั่นเองนะครับผมก็จ่ายเลยนะครับผมมีเงิน34ล้านเมื่อกี้นะ โอเคตอนนี้เราก็ได้ มาแล้ว ผลยางเกียร์4เดี๋ยวเรามาลอง skill นะครับผมก็คือ skill นะครับอันนี้คือจะเป็นเกียร์1อยู่นะทุกคนเกียร์1ก็ประมาณนี้ นี่ ต่อยปกตินะครับ damage ปกติเลยนะ เหมือนผลยางที่ไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะครับพูดแต่ damage แรงนะทุกคนจริงๆอ่ะ ต่อไป skill ที่3ฮึบ อุ้ย ทำไม่ธรรมดานะเอาจริงนะแรงนะ โอเคต่อไปก็เป็นโหมดเกียร์2นะครับผม นี่เกียร์2นะครับ เกียร์2ก็ประมาณนี้ ต่อยชุบ เห็นปะ ก็แรงนะ ถามผมว่าแรงไหมแรงนะครับผมว่าแรงนะ ต่อไปก็ skill ที่3ปึ๊บ เฮ้ยต่อยไม่ได้เหรอ skill 3ฮะ ฮะ อะไรนะ ฮะ มันมีแรงชาร์จด้วยเหรอ <laughs> โอเคผมก็ประมาณนี้นะครับเกียร์2ต่อไปจะเป็นโหมด เกียร์4แต่มันเขียนโหมด3ทุกคนแต่มันคือเกียร์4นะ ปิดพลังก่อนโอเคไปปุ๊บนี่ มันจะเป็นไฟสีแดงๆอย่างนี้นะครับผม คือเท่แบบเท่มากทุกคนดูนะ แต่ว่าคือหมัดอันแรกก็จะเป็นมานี่ เห็นป่ะ 12,000 ทุกคนแรงนะทุกคนต่อไปอันนี้ ตุ้ม หมื่นโอ้โห 19,000 โคตรแรงทุกคนต่อไปอันที่3นะผมก็ประมาณนี้โอ้โห คือต้องกดเราน่าจะต้องกดแช่ทุกคนเห็นปะ skill 3น่าจะต้องกดแช่นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูใหม่นะ กดแช่น่าจะเป็น skill ล็อกมันจะเป็น skill ล็อกเป้านะผมนี่อย่างนี้เลย ตุ้ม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  ถ้าเกิด damage โดนรัวๆคือแรงนะผมก็ประมาณนี้นะผมเฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่าจะมี ตัว E คือบินนั่นเองทุกคน เฮ้ยบินก็ไม่ได้ช้าทุกคนบินเร็วเหมือนกันนะ ดูดิ ได้อยู่นะทุกคนประมาณนี้นะ ถือว่าตึงนะครับผม สุดยอดเลยนะทุกคน เห็นว่า นี่นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวผลยางตื่นนั่นเองนะครับผมก็ โอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย จ้า นี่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